บัดดี้บัดเดอร์มีอะไรฝากบอกบัดเดอร์ไหม
ชอบกินแซลมอนดอง ชอบเนื้อย่าง ไม่ชอบหม่าล่า ไม่ชอบของหวาน ไม่ชอบขนมจุบจิบ แต่ว่าชอบนมช็อกโกแลต ชอบซีวิตชอบสาหร่าย อันนี้เป็นกรณีพิเศษ ชอบจูดี้ ชอบสีม่วง โยกุรุโตะหวาน3
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ชีสนมเนยสามอย่างนี้ไม่เอา ชอบกินหม่าล่าชอบกินช็อกโกแลตชอบกินสตรอเบอรี่ไดฟุกุอะไรแบบนี้ได้หมดเลย ชานมไข่มุกหวาน50ชอบสีม่วงของที่ชอบมาดูที่โต๊ะได้เลย
ชอบกินอาหารญี่ปุ่น ชอบกินหม่าล่า ชอบกินอาหารเกาหลี ชอบกินโคอิเตะต้องใส่ทาโร่คิวหวาน 25 คิตตี้ แล้วก็สีก็ไม่รู้สิว่าชอบสีอะไร ก็ไปเดาเอง ผลไม้ที่ชอบก็ทุเรียน เค้กด้วยโดนัทด้วยขนมหวานชอบชอบชอบ
น้ำที่ชอบนะคะ ชอบชานมไข่มุกค่ะ โดยเฉพาะโคอิเตะค่ะ โคอิเตะเท่านั้นค่ะ หวาน 50 ค่ะ อาหารที่ชอบนะคะหม่าล่าค่ะ ส่วนขนมนะคะ ซื้อมาได้เลยค่ะ กินได้ทุกอย่างค่ะ ตัวการ์ตูนที่ชอบนะคะ ชอบมาซาโอะในเรื่องชินจังค่ะ อยากให้บัตเตอร์ตั้งใจเปย์มากๆนะคะ เพราะนี่อาจเป็น moment สุดท้ายที่เราได้เล่นค่ะ
ชอบกินชาเขียวปั่นของอเมซอนก็ได้ของที่ไหนก็ได้ชอบหมดเลย ที่ชอบกินมาก ๆ คือ Toffee Nut Crush Frappuccino ของเทศกาลคริสต์มาสสตาร์บัคใส่วิปครีมด้วยราดคาราเมลซอสนะคะ แล้วก็ของหวานชอบกินของหวานอะไรก็ได้ได้หมดเลยคุกกี้ป๊อกกี้ช็อกโกแลตได้หมดอาซาอิโยเกิร์ตส้มตำหม่าล่าอาหารอีสาน love ฉันเป็นคนอีสานจ้ะมีชอบแมวมารีได้นะ ชอบพูเอแล้วก็ศิลปินพูเอบัสอะไรเงี้ยชอบ BTS ได้
ชอบกินหม่าล่าไม่ก็อะไรก็ได้ที่เป็นเส้นของเผ็ดชอบหมดของหวานชานมแต่ว่าหวาน50หวาน70ได้ชาเขียวมะลิชอบตัวการ์ตูนบัลละเยียกับชินจังชอบสีเหลือง
เป็นการ์ตูนชอบชินจัง ชอบสีเขียว ชอบกินของทอดทุกอย่าง ก็ชอบกินเป๊ปซี่มากๆ ชอบกินเป๊ปซี่กินโค้กน้ำอัดลมสุดๆ
ชอบกินทุกอย่างเลย ซื้ออะไรมาให้ก็เอาหมดเลย แต่ว่าชอบกินน้ำตอนบ่ายๆก็จะชอบเป็นชาใสเสาวรสนี่ชอบมากค่ะ ชอบกินชาเสาวรสชาผลไม้ชาพีนี่ชอบมากเลยค่ะ ชอบกินหม่าล่าค่ะหม่าล่า lover สุดๆไปเลย หรือว่าถ้ามันไม่เกินไปก็hot pot man ก็ดีค่ะ ชอบสีแดง ชอบเคป๊อปค่ะ แบบว่าติ่งเกาหลี อะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเคป๊อปก็ love แล้วค่ะ
ชานมไข่มุกมากกินทุกวันเลย ถ้าหวาน100ถ้าซื้อมาให้กินทุกวันก็จะดีมากเฮ้ชอบสีฟ้ากับสีเขียว เป็นติ่งเกาหลีนะ ถ้าอยากรู้ว่าติ่งวงไหนก็แง้มๆมาถามได้ ไม่บอกตรงนี้หรอก ไม่เป็นไรไม่ต้องซื้ออาหารก็ได้ซื้อแค่ขนมซื้อน้ำก็พอเฉพาะชานมไข่มุกเนี่ยกินได้ทุกเจ้าซื้อมาเหอะเจ้าแพงๆก็ชอบ
คือช่วงนี้กิน clean เอาโยเกิร์ตหรือโตะละกันแบบไม่อ้วนแบบหวานศูนย์เท่านั้นนะชานมก็ได้ ถ้าหาเบอร์เกอร์เนื้อลาบแซบในเซเว่นได้จะ เก่งที่สุดชอบสีม่วงกับสีดำชอบคูโรมิมาก ผักสลัดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แบบฟักทองต้มชอบมากฟักทองนึ่ง ขณะนี้คาถาปณีเอียดศรีชัยอยู่เลยที่นี่คือที่ไหนคะ